ในก่อนหน้านี้ชุมชนที่เนี่ยเขาจะมีการเลี้ยงหมูขายเป็นหมูเป็นนะครับส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ตอนก่อนที่มหาวิทยาลัยจะเข้ามาค่ะเราจะเลี้ยงแล้วก็ขายเลี้ยงแล้วก็ขายโดยที่เราไม่ได้มีพ่อค้าประจำอะค่ะเลี้ยงขายในชุมชนเลี้ยงขายตามเทศกาลตามงานแล้วก็ราคาก็คืออยู่ที่พ่อค้าทั้งหมดเลยโดยที่เราตั้งราคาไม่ได้แล้วก็ขายก็ขาดทุน
สุกรที่เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาเรื่องของเลือดชิดหลังจากนั้นมาทางโครงการก็เลยเริ่มจัดการเรื่องของพันธุ์ด้วยโดยการนำหมูดำพันธุ์เชียงใหม่เข้ามาผสมพันธุ์กับหมูปกติที่มีอยู่ในพื้นที่
เราก็เลยอยากจะพัฒนาสายพันธุ์ให้มันโตไวขึ้นแล้วก็อยากจะได้ในสูตรของอาหารที่ตรงกับสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงเพื่อคุณภาพของเนื้อค่ะ
ส่วนเรื่องการผลิตหมูเนี่ยเราต้องการที่ทำให้เป็นหมูอินทรีย์และทำให้ได้ตามมาตรฐานจริงๆเกิดลักษณะการผลิตที่ถูกต้องและทำให้เกิดการผลิตหมูที่มีคุณภาพและทำให้การผลิตหมูของเกษตรกรเนี่ยมีรสชาติดีและมีคุณภาพดีกว่าที่อื่น
พออาจารย์มาสอนถึงรู้ว่าควรจะทำอย่างเงี้ยควรหมักหยวกหมักกล้วยหมักลำทุกอย่างคือเลี้ยงหมูได้หมดก็ลดต้นทุนเพิ่มรายได้
หมูมีการพัฒนาการโตที่ไวขึ้นพอทานอาหารที่คุณภาพที่เหมาะสมก็ทำให้เนื้อคุณภาพดีมันแทรกระดับดีค่ะพอมหาวิทยาลัยเข้ามาก็มาสอนการคำนวณต้นทุนสอนการวิเคราะห์ต้นทุนเพิ่มช่องทางการจำหน่ายเป็นการตลาดออนไลน์มากขึ้นค่ะ
เรามีการสนับสนุนเรื่องการแปรรูปและมีการสนับสนุนเรื่องการตลาดทำให้ราคาขายของหมูเนี่ยราคาดีขึ้นเทคโนโลยีหนึ่งที่เรานำเข้ามาด้วยก็คือเป็นเทคโนโลยีการเลือกเพศลูกสุกรสามารถเลือกเพศได้แบบ 100% เต็มได้ลูกหมูเพศเมียทั้งหมดแล้วไปทำเป็นแม่พันธุ์ส่วนลูกสุกรที่เราต้องการให้เป็นลูกสุกรเพศผู้กรณีที่เราต้องการทำเป็นหมูขุนขอความร่วมมือจากศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เชียงใหม่ในการที่มาสอนในการแปรรูปหมูอีกครั้งหนึ่ง
พอมหาวิทยาลัยเข้ามาเราก็จะได้ในส่วนของทำน้อยได้มากแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับ ตัวหมูที่เรามีให้มีมูลค่ามากขึ้นแล้วก็มีช่องทางการตลาดมากขึ้นแล้วก็มีการสอนการทำสมุนไพรต่างๆที่ใช้กับสัตว์อะค่ะหมูเราก็เลยไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่มีปฏิชีวนะเลยค่ะแล้วก็ตลอดช่วงเวลาที่เลี้ยงอะค่ะมันก็จะทำให้เราต้านทานโรคแล้วก็มีภูมิคุ้มกันและหมูเราก็มีสุขภาพดีด้วยค่ะ